ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันหวยออกนะคะ ก็มีคิวจัดส่งคูโบต้า L36 SP ค่ะ ตัวรถใบดันนะคะ ตัวรถใบดันค่ะ พร้อมยางใหม่ยางหลังหนึ่งคู่นะคะ เก็บเช็คสภาพพร้อมใช้ไว้ทั้งคันค่ะ บวกทั้งงานสีค่ะ ปลายทางไปที่อำเภอกระนวนนะคะ ใกล้ๆนี่เองค่ะ ไม่ไกล แล้วก็มีเพื่อนบ้านของเขาที่มาดูรถด้วยกันเมื่อวานนี้ค่ะ เขาก็เอาหางตัว SPK ใบ 24 นิ้วไปใส่กับคูโบต้า L50 ด้วยนะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีค่ะ เปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 5 โมงครึ่งค่ะ รถหน้าร้าน ค่ะ ตัวนี้นะคะที่ลูกค้าจะเอาไปกับรถ 36 จะไปใส่ 5018 นะคะ STK ใบ 24 นิ้วราคา 34,000 บาทค่ะ รถหน้าร้านก็ยังมีอยู่ค่ะคูโบต้า L4018 ตัวรถใบดันคานโค้งหางค่ะ หางพวนเก็บเช็คสภาพพร้อมใช้ไว้จะได้ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่นะคะ ราคา 350,000 บาทค่ะ MU 5501 ค่ะ อันนี้ยังไม่ขอแจ้งราคานะคะ รถยังไม่พร้อมขายค่ะ แต่ขออนุญาตเสนอหน้ามาอยู่ข้างหน้าร้านนะคะ L3608 เป็นตัว DT ค่ะ 279,000 บาทค่ะ ตัวรถใบดันผานพวน MU 4902 ค่ะ ตัวรถใบดันผานพวน 569,000 บาทค่ะ จะได้ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่นะคะ รถสวยๆเดิมๆค่ะ รถปี 64 คูโบต้า L5018 DT ตัวรถใบดันผานพวนเป็นผานกระทู้เก็บเช็คพร้อมใช้ L5018 DT ปี 59 เก็บเช็คสภาพพร้อมใช้บวกทั้งงานสีนะคะ ยางหน้าบวกกระทะใหม่หนึ่งคู่ ราคา 420,000 บาทค่ะ ยางหลัง 70 50% L3408 ตัวรถใบดันผานพวนค่ะ เป็น 3408 DI นะ มีเล่มทะเบียนค่ะ ตัวรถใบดันผานพวนค่ะ ตัวรถเขาทำสีไว้เก็บเช็คสภาพไว้แล้วนะคะ ยางได้ตามเดิม ล้อหน้าล้อหลังอะไรได้ตามเดิมนะ ตามแบบนี้เลยค่ะ ไม่ได้ทำอะไรให้เพิ่มเติมค่ะ 179,000 บาทค่ะ L3408DT เป็นตัวตักนะคะ เป็นตัวตัก 195,000 บาทค่ะ Ford 5077 นะคะ Ford 5077 ค่ะ ตัวรถใบดันผาน 7 ไม่มีเล่มนะคะ 185,000 บาทค่ะ ยันมา 35 แรง EF 352T ค่ะ ตามสภาพหน้าหลังนะคะ 150,000 บาทค่ะ EF 352T ตัวรถใบดันผานพวนเก็บเช็คสภาพทำสีไว้พร้อมใช้แล้ว 169,000 บาทค่ะ หน้าร้านนะคะ ตัวขุดมันของตราเพชรค่ะ ตัวใหญ่ค่ะ 13,500 บาทค่ะ ตัวขุดมันของ SPK 12,000 บาท ตัวยกล่อง SPK ตัวใหญ่ 17,900 บาท ผานพวน 22 นิ้วของตาเพชร 29,500 บาท ผานพวน SPK ใบ 24 นิ้ว 34,000 บาท ตัวขุดมัน 13,500 บาทค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวรถมา
ลูกค้าที่มาซื้อ 36 เขาก็ซื้อหาง 24 ของ SPK ไป
อันนึงอะนะ
จะไปใส่รถ
งาหงายงามา
50 แรงด้วยนะคะ
ถอยหลังไป ถอยหลังไปหน่อย
แล้วก็มีผานขุดมันตัวเล็กนะคะ ใส่ตั้งแต่ 30 แรงไปจนถึง 50 แรงนะคะ ราคา 9,900 บาทค่ะ งานของร้านเราเองนะคะ เดี๋ยวก็จะขึ้น เก็บขึ้นทำสีนะคะ M5000 SU ค่ะ ตัวรถใบดันแล้วก็มีผานพวนนะคะ เก็บเช็คสภาพพร้อมใช้ไว้ค่ะ 285,000 บาทนะคะ 285,000 บาทค่ะ 4708 รถลูกค้าสั่งไว้นะคะ ยังทำไม่เสร็จค่ะ แต่ว่าเลิกรับเขารับวันที่ 20 นี้ค่ะ อันนี้หางที่จะเป็นหางของ M5000 นะคะ ใบ 24 ค่ะ พวกตัวตัดหญ้าค่ะ ตัวตัดหญ้าโรตารี่มือหนึ่งมือสองก็มีนะคะ หาง 3 หาง 4 ก็มีค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะ 085 087 6581 088 036 0853 ค่ะ ตั้งอยู่ถนนเส้น ศรีธาตุจะมาวังสามหมอนะคะ เส้นนี้หรือว่าวังสามหมอที่เราจะไปอุดรนะค่ะ ก็จะผ่านหน้าร้านของเรา แล้วก็ไปศรีธาตุไปกุมภาวาไปอุดรนะ จ้ะ อยู่ติดถนนใหญ่ค่ะ ไม่ได้เข้าตรอกเข้าซอยนะ ค่ะ ป้ายหน้าร้านจะเป็นแบบนี้นะ ว.เจริญรถบ้านกับ ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ ยังไงก็ขอกราบขอบพระคุณเสี่ยใหญ่ใจดีที่มาจบแบบง่ายๆมากๆนะคะ คุยกันไม่นานค่ะเมื่อวานนี้ค่ะ คุยกันไม่ถึง 10-15 นาทีก็ทำสัญญาวางมัดจำเรียบร้อยนะคะ พร้อมกับจะรับรถในวันถัดมาก็คือเป็นวันนี้ค่ะ วันนี้วันหวยออกนะ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ลูกค้าอำเภอกระนวนค่ะ